OverTopup บริการรับเติมเกมราคาถูก ใครที่สนใจเติม FIFA Point ในเกม FIFA22 ขอแนะนำ OverTopup ปลอดภัยราคาถูก นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้บริการอีก เช่น พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ฝากด้วยนะครับสำหรับ OverTopup บริการรับเติมเกมราคาถูก รายละเอียดเพจอยู่ในใต้ description เลยนะครับ ดีครับหมอคืนนี้ทูเคิลปะทะเป๊ปอาจารย์ทูเคิลปะทะ อ๋อ <laughs> ไม่ทำซีเอ็ก ทำมามันลงไม่ได้อะดิ ไอดีนี้ทำมาลงไม่ได้ โอ้โห มันไม่มีเหลี่ยมยิงเลยเว้ย ยิงไป เรียบร้อย สวัสดีคุณซารุตครับ เชลซีรอดไหม สวย เชลซีหยุดไม่ได้แล้วใครจะหยุดแมนซี สวย ผมอยากให้เชลซีชนะมาก เล่น ซี เอ็ม มันต้องคล่องอ่ะ มันต้องพลิกบอลเร็วๆอ่ะ ดา ดาวิดมันไม่ได้พลิกเร็วอ่ะ สวยเบนเซม่า ผมไม่ออกด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนง่ายเกิน หมอใบสองสบาย ถ้าใบสอง ลังนิดจะเจิดหมอว่าใครชนะ เคสเป็นเคส สูงฝั่งเดียวเชื่อผม การว่าไงสมราคาไหม ไม่อะ แพงเกิน อุ้ย ทำไมมันหลุดอย่างนั้นวะ โอ้โห เชลซีทุกราคา โอ้โห โอ้โห โคตรทุเรศเลยว่ะ ทำชิ่งกับ ทำชิ่งกับกองหลังผมอะ โคตรเซ็งเลย แม่งชิ่งแล้วแม่งหลุดเลย โอเค ต้องเล่นเพรสมาวะ สี่สองสองสอง เพรส สวยครับ เราใช้แบ็คเหรอ ใช้แบ็คเติมอีกเหรอ นี่เพรสก็หนักแล้วนะ <laughs> ดูว่าได้กลับมาสองลูกเลย งั้นอย่างนี้ต้องคงแผนนี้ต่อไป คนนี้อาจจะแพ้ลูกเพสนี่เพส สวยเป็นไงเพสมาได้สามลูกรวดอ่ะ อ้าวออกเลยเป็นไง น่าจะลิงยากอยู่นะ สวัสดีน้องวุ่นครับ คาร์ลอสอัลเบโตมิดกับคาฟูมิดเอาใครดี ผมชอบคาฟูมากกว่านะมันคล่องกว่าไอ้คาร์ลอสอัลเบโตตัวใหญ่อะ เบนเซม่า โอ้โหเรียบร้อยชิโนล่า ไหลมาชิโนล่า ไหลช่องหนีแล้วยิงสามศูนย์ เฮ้ยจุดโทษ ถึงก็กดหยุดเกมครับ วิ่งมายิง เรียบร้อย ไปเลย กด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  โอเค เก้าสิบห้าเลิน ยู ที โอ้โหเนม่า ยืนแบบเอาได้อยู่ ไม่เหลือละครั้งเนี้ย ขวามีไหม ไหลโดยสัญชาตญาณ ชิโนละโอ้ยเบนเซม่าเรียบร้อย ทับตำแหน่งกันเล็กน้อยแต่ว่ายังจบสกอร์ได้ครับ เรียบร้อยชิโนล่า ออกเลย อื้อหือตัวเอาเรื่องอยู่นะ ตู้พรีเมียร์ลีก โอ้โห กลับหลังยิง ผมว่าเอาลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์รูเบเกอร์ โอ้ย สวย เวียร่า อูอาร์ ที่เวียร่า เข้าไม่ได้เลยเว้ย สวยชิโนล่า โดนโถมอ่ะโดนโถมบุกเฉย เฮ้ย โอ้โห เปิดอย่าง โอ้โห เปิดอย่างแม่น เปิดได้ไงวะนะ เฮ้ย มงตรง โอ้โห มงแทบจะเขตโทษอะ มงตรงจุดโทษ ลอยเข้า โอ้โห อะไรอะนะ โดนนำเฉย เออ เฟกี้ ดีนะไล่มาเร็ว โยนไป พักก่อน ยิงเรียบร้อย อูริเบ้ สวย วิ่งสวยครับ ชิโนล่า ยิงไปเรียบร้อย ชิโนล่า โอ้โห ชิ่งเร็ว อูริเบ้ ลากมา เฟกี้ แตะมา นี่ควายยิงไปหนึ่งทีในเรส